เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม MR. V นะ วันนี้ก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมโอเค คลิปนี้ผมไม่ได้มาจะเปิดกาชานะครับคือคลิปนี้ผมจะมาทำเอ่อทีมคอมโบอีกแล้วครับซึ่งทีมคอมโบเนี่ยจะเป็นทีมคอมโบที่เอ่อเรียกเรียกไงเดียก็ถือว่าโหดใช้ได้นะนี่ครับผมบอกไปนิดนึงกำลังไปแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับนี่ครับสองตัวพ่อลูกนะครับสองตัวพ่อลูกก็คืออะตอมิกกับโกลเด้นบอลนั่นเองนะครับซึ่งเป็นพ่อลูกยังไงก็ดูดูดูจากหน้าตานะครับแล้วก็นี่พ่อมันน่าจะแบบอยากให้ลูกมันเป็นนักดาบนะครับแต่ว่าลูกมันบอกไม่ชอบนะครับชอบหนังสติ๊กมากกว่ามันยิงมันมือดีลูกบอกนะ <laughs> ก็ประมาณนี้โอเคก็ที่ผมจะให้ดูก็คือนี่นะครับเอ่อในสิบตาล่าสุดก็คือผมชนะมาเอ่ออันนี้แพ้อันนี้ก็นับด้วยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคสิบตาแพ้สองตานะครับซึ่งในสิบตาเนี่ยผู้ที่แบกทีมก็มีแค่สองตัวนี้เท่านั้นแหละที่ว่าที่ว่าแบกทีมเดี๋ยวเราลองดูสักตาหนึ่งก่อนนะครับโอเคดูอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูทั้งแพ้ทั้งชนะเลยนะโอเค คำเปิดเข้ามาตอนนี้ก็เออบัฟให้อะตอมิกครับตอนนี้ปุ๊บเข้าไปครับติด บทขยี้สามตัวแล้วก็บอลทองยิง ติดเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วก็อะตอมิกสับตายไปหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ก็หน้ากากหวานมาตีไม่ตายนะครับตอนนี้โอเคโดนด้วงสะท้อนไปกลับคืนมาครับอืมมัวตัวแล้วครับตอนนี้ <laughs> โอเคอันนี้ก็นี่ครับที่ผมใส่ผมใส่เมฆผมจัดทีมแบบว่าให้พวกอาวุธเยอะๆนะครับมันจะได้อะตอมิกจะได้ใช้ passive ได้เต็มที่เลยนะครับ ซึ่งผมมีตัวคอมบุนะซึ่งมันจะเป็น เอ่อคลาสพลังนะถ้าคลาสพลังมาเนี่ยของคอของจีนอสมันก็จะเต็มไม่ได้บวกการโจมตีเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าผมเอามันออกนะแล้วก็ใส่พวกอาวุธมาแทนนะนี่ครับประมาณนี้โอเคพลังเขาเยอะกว่า ห้าหมื่น ด้วยนะเอาเอาละเรามาดูอันที่แพ้ดีกว่านะครับ โอเคนี่อันที่แพ้นะ โอเค อันนี้ก็ เอ่อมูเมง buff ให้อะตอมิกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ได้เปิดก่อนอีกเช่นเคยก็ประมาณนี้แล้วก็เด็กเขาเปิดครับ เด็กเขาเปิดแล้วผมติด stun ใช่ไหมอ๋อไม่ติดนะ แล้วก็บอลทองเปิดอีกครับ อือหือทีมเขาก็ตายไปก่อนหนึ่งตัวนะแต่ <laughs> แต่ผมมาแพ้ตอนหลังนะครับประมาณนี้โอ้โหอะตอมไอ้ไม่ใช่บอลทองเขายิงแรงมากครับได้ buff มาจากเอ่อจักรพรรดิเด็กนะ นี่โซนิก โหด้วงตายแน่นอนปึ๊บตายครับตอนนี้แล้วก็เหลือ จักรพรรดิเด็กเปิดครับ ติดสตัน ติด stun ด้วยนะนี่ถ้าไม่ติดติด stun ผมว่าน่าจะพลิกเกมนะ โอเคนี่ก็นี่ครับ passive ของอะตอมิกก็คือจะไล่ตีตามเอ่อ คลาสนักดาบนะ <coughs> ไม่ใช่นักดาบคลาสอาวุธถ้าคลาสอาวุธโจมตีมันก็จะโจมตีไปแบบนี้นะครับประมาณนี้โอเคผมก็จะมารีวิวนะรีวิวในเอ่อใน rank เลย เอาประมาณประมาณไหนเดียดูก่อนนะ เอาที่มันสู้ง่ายๆหน่อยนะ <laughs> โอเคลองตัวนี้แล้วกัน อันนี้ก็บัฟให้เหมือนเดิมนะครับ ได้เปิดก่อนเหมือนเดิม โอเค ไม่จากวัดจากวัดเด็ก โอ้โห ติดสตันอีก เรื่องผมติดสตันนะ ยิงทีครึ่งหลอดครับผม โอ้โห ก็ถือว่าแรงนะ แรง อุ๊ย ตายครับ แหม่ ต่อยไปครับ ไม่โดนสะท้อนนะ โอเค น่าจะหมดทีมนะยอบรอบนี้ ดูความแรงครับผม <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองดูให้หมดเลย เอาทีมที่มันสูสีกันนะ นี่หนึ่งแสนหนึ่งแสนมาได้ไง เฮ้ย ใช่เหรอวะ น่าจะเป็นตัวปั๊มของเขานะครับ <laughs> โอเค เยอรมนี <laughs> เอ่อ เอาตัวนี้แล้วกัน สองแสนแปด จัดไป โอเค ทีมผมได้เปิดก่อนอีกแล้วนะ ก็ได้บัฟมาอีกปุ๊บ อะตอมิกหวดเข้าไปครับ ปุ๊บ บอลทองยิงเสริมครับผม อือหือ ผมไม่ตายนะ อึด ถือว่าอึดอยู่ น่าจะตายนะรอบนี้ เออ โดนสะท้อนตายครับ เปื้อครับ ตายสองครับ ทีมเขา เปื้อ กับตายอีกหนึ่งครับ ไม่ย่อท้อแล้วของผม ได้กรอบมันด้วยนะ นี่ ไม่ได้ย่อท้อครับ เฮดช็อตไป โอ้โห โดนต่อยอีกแล้วครับ ไม่ตายนะครับรอบนี้ เพื่อ โอ้โห เกือบตายนะ เขามีโล่บัฟนะ เมื่อกี้บัฟจากฟูบุกินะ เฮ้ย ทีมเขาเหลือสองตัวนะ โดนสะท้อนไปอีก ตายครับ เคก็ เหมือนเดิมครับ ชนะอีกแล้วนะ โอ้โห ทีมเขาพลังเยอะกว่าถึงสองแปดหมื่นนะ โอเคก็ประมาณนี้ อ่า ประวัติสูงสุดด้วย โอเค ต่อไปก็ เอ่อ สองแสนเก้าไหม จะสองแสนเก้าเลยไหม จัดเลยครับ อย่าไปกลัว เราจะดูนะครับว่าภายในห้าตานี้เราจะแพ้ไปกี่ตานะ ผมก็ได้เปิดก่อนอีกแล้วนะ ความเร็วมู่เมงผมก็ถือว่าเยอะใช้ได้อยู่นะครับ ในระดับหนึ่ง โอเค เขาตัดกำลังไปหนึ่งจุดนะ ซึ่งไม่มีผลอะไรหนึ่งจุดนะ โอเค แรงครับ แรงมากครับผม เขาน่าจะตายนะทีมเขา ปึ๊บ ไม่ตายด้วย โอ้โห ตาย ปึ๊บ เออ โอเค พาเด็ก โดนตบครับ โอ้โห ดวงผมโดนตบกิ้งเลย โอ้โห โดนตัดกำลังครับผม โอ้โห เรียบร้อยดีแบบนี้ โดนตบครับ อื้อหือ โอ้โหแพ้ครับผมโอ้โหตัวตัดกำลังมันโคตรดีเลย <laughs> ตัดกำลังหนึ่งจุดซึ่งของผมใช้คอของเอ่อของ G Note มันก็ได้มาแค่ สองจุดสาม จุดเท่านั้นนะก็ ถือว่าไม่ดีเลยโอเคลองลองตัวต่อไปดีกว่าอืมเขาโหดนะมีสองตัวนี้ผมไม่อยากสู้เลยมีเด็กด้วยโอ้โหมีด้วงด้วยทีม ทีมในฝันนี่ว่าตัวนี้แล้วกัน โอเคจัดไป สองหมื่นห้าไอ้สองแสนห้านะ นี่ครับเดี๋ยวดูคอมโบพ่อลูกของผมนะ โอเคบัฟให้พ่อก่อนนะครับพ่อเปิดครับผมปุ๊บ แล้วก็ลูกเปิดตามครับ โอ้โหตายตัวนึงนะครับตอนนี้จักรพรรดิเด็กเขาเปิดครับผมติดสตันอีกแล้วโอ้โหติดได้ติดดีจริง ไม่ตายด้วย โอ้โห critical ด้วยนะ จักรพรรดิเด็กเขาได้เปิดก่อนอีกนะเมื่อกี้ติด critical ของตัวนี้ โคตรเกรียนครับผม น่าจะแพ้นะตานี้ โอ้โห แพ้ครับผม โอเคเหลือตาสุดท้ายแล้วนะ โอ้โหแต่ทีมเขา พูดยังไงดี ดูตัวผมเลยครับ <laughs> ตัวเขากับตัวผมนี่เทียบกันไม่ได้ เอาทีมที่มันสูสีคู่ขี้กันหน่อยสิ โอ้โหดำ ทีมนี้ก็ได้ สู้กับทีมสะท้อนหน่อยครับผม โอ้ทีมผมได้เปิดก่อนเยอะเลยนะเขาน่าจะเล่นคอสะท้อนแน่ ตายแน่นอนเลยทีมผม มันต้องมีครึ่งหลอดแล้วไม่ได้ทำอะไรที โอ้โห โอ้โหเกือบตายครับผมตายโอ้โหอะตอมิกตายเรียบร้อยแบบนี้ โอ้โหทีมสะท้อนนี่น่ากลัวจริงๆนะครับผม ยิงเองตายเองครับผมปุ๊บปุ๊บ โอ้โหทีมเขากองหน้าเขายังไม่ตาย <laughs> สามตัวโอ้โห สุดยอดจริงๆเลย ต่อยต่อยต่อยตายครับผมหืม ก็เดี๋ยวผมต้องไปอัพพลังให้เยอะกว่านี้นิดนึงนะจะได้สู้กับเขาได้สูสี พลังเยอะกว่าผมหมดเลยนะผมอยู่ที่สองแสนนะเขาก็สองแสนกว่าทั้งหมดเลย เอาแล้วเรามาสรุปผลกันดีกว่านะครับก็ชนะไปสองแล้วก็แพ้ไป แพ้ไปสามนะโอเค ก็ ผมว่าถ้าถ้าพลังสูสีกันผมน่าจะชนะนะก็ประมาณนี้นะทีมคอมโบพ่อลูกก็ที่เป็นคอมโบพ่อลูกก็คือ อืมว่ายังไงเดียอะตอมิกก็คือเป็นสายอาวุธนะแล้วก็บอลทองก็เป็นสายอาวุธเอ่อ passive ของอะตอมิกก็คือถ้าหากทีมเราเนี่ยที่มีฝสายอาวุธโจมตี passive ของอะตอมิกก็จะทำงานนะก็จะไล่โจมตีตามที่สายอาวุธของเราโจมตีนะด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage จาก damage นะโอเคก็ประมาณนี้ส่วนบอลทองนี่ก็คืออารมณ์คล้ายๆอะตอมิกเลยแต่ว่าเอ่อ ulti ของเขาจะเบาลงมาหน่อยนะครับอะตอมิกเนี่ย ulti ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดบทขยี้นะก็ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะติดบทขยี้ทั้งทีมเลยนะของอะตอมิกอะส่วนบอลทองเนี่ยจะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้สองเป้าหมายเนี่ยติดบทขยี้แต่ว่ามันจะทำความเสียหายแค่ แปดสิบ พลังโจมตีนะโอเคก็ประมาณนี้แต่ว่ามันจะทดแทนมาด้วย passive ของบอลทองนะหลังจากบอลทองเนี่ยโจมตีมันก็จะทำให้ติดสถานะเพิ่ม damage บวกโบนัส damage มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ประมาณนี้โอเคก็จบกันไปแล้วนะคอมโบพ่อลูกก็ผมถือว่ามันก็ดีนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ใช้กันแบบนี้แต่ว่าของผมอาจจะต้องอัพมาอัพมาอัพเพิ่มมานิดหน่อยนะก็สู้เขาไม่ได้นะใน arena <laughs> ของเขาพลังเยอะจริงโอเคก็ประมาณนี้ เออผมแนะนำนะทีมที่เอ่อพลังน้อยๆแบบผมเนี่ยก็เน้นความเร็วให้เยอะๆนะเพื่อนไอความเร็วตัวเปิดอะเอาให้เยอะๆเลยเนี่ยของผมของผมแค่นี้นะ ความเร็วแค่เท่าไหร่อะ สองร้อยห้านะโอเคก็ประมาณนี้ อันนี้หนึ่งร้อยหกสิบแปด <laughs> ยังมีของเขียวอยู่เลยเพื่อนคิดดูแล้วกันโอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคอมโบพ่อลูกนะอะตอมิกกับบอลทองนะนี่สองตัวนี้ก็มีประมาณนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะถ้าผมมีอะไรผิดพลาดก็สามารถติชมได้ในคอมเมนต์เลยนะครับผมโอเคก็จบไปเพียงเท่านี้นะคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม